เลือกตัวปตท.สผ.นะครับมาเป็นหุ้นย้ำนะย้ำว่าเก็งกำไรนะไม่ใช่ลักษณะแบบ strong buy นะครับเป็นลักษณะเก็งกำไรตามทิศทาง
ใช่
ราคาน้ำมันที่ช่วงนี้มันกระเตื้องขึ้นมานะเดี๋ยวให้พี่กดช่วยเล่าหนึ่งละกันเมื่อกี้เราเล่าไปแล้วนะเรื่องของคว่ำบาตรอิหร่านเรื่องของโอเปกที่คัดกำลังการผลิตนะครับเดี๋ยวให้พี่กดช่วยย้ำอีกทีนึงว่าในมุมของสผ.เนี่ยจะได้อานิสงส์
อืม
ในเชิงไหนบ้างนะ
ครับผมคือในมุมของสผแน่นอนราคาน้ำมันขึ้นนะครับสผจะได้ประโยชน์ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะว่าในส่วนของน้ำมันเองในส่วนของแก๊สเองที่สผเป็นผู้ผลิตนะครับก็ต้องบอกว่าสผมีต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างต่ำถ้าเทียบกับ ในภูมิภาคก็ได้นะเพียงแต่ว่าปริมาณอาจจะไม่ได้ปริมาณการผลิตอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับภูมิภาคแต่ว่าด้วยต้นทุนที่มันต่ำนะเวลาน้ำมันขึ้นเนี่ยนะครับหรือว่าแก๊สขึ้นเนี่ยสผมักจะได้ประโยชน์ค่อนข้างสูงนะครับต้องพูดอย่างนี้นะครับ ส่วนเรื่องของราคาน้ำมันที่พูดไปค่อนข้างเยอะแล้วแต่ผมคิดว่า โมเมนตัมของราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะแกว่งไปในทิศทางขึ้นอยู่ได้อยู่ อีกสักระยะหนึ่งแล้วกันถ้าพูดเราอีกสักระยะหนึ่งเพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่า โอเปก เนี่ยเป็นต้องเป็นผู้เล่นที่แบบว่ามี market share ในตลาดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ของน้ำมันของโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยมันก็จะมี impact กับเรื่องของราคาน้ำมันอย่างชัดเจนแล้วก็กลุ่ม โอเปก เนี่ยพยายามที่จะไม่ให้ราคาน้ำมันลงอยู่แล้วนะนะซึ่งอันนี้ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ที่ผมมองว่าที่ผมมองว่าการ cut production รอบนี้ของกลุ่ม โอเปก เนี่ยก็เพื่อที่จะคาดหวังในเรื่องของราคาน้ำมันไม่ให้มันลดลงไป เร็วนะต้องบอกไม่ให้น้ำมันลดลงไปเร็วเนื่องจากว่า sentiment โดยรวมเนี่ยหลายๆ house อย่างที่บอกว่าหลายๆ house มันพยายามที่จะกดราคาน้ำมันไปนะครับแต่ว่าถ้ามองในแง่ของ supply ที่หายไปจากกลุ่ม โอเปก ตรงนี้มันเป็นตัวเลขที่มันชัดเจนแล้วมันจะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภานี้เป็นต้นไปเลยนะที่จะ cut production เพิ่มอีกห้า สี่แสนถึงห้าแสนบาร์เรลในแต่ละเดือนแต่ละเดือนซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าใน short term เนี่ยอาจจะยังพอมีโมเมนตัมราคาได้ด้วยนะครับ เรื่องอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ valuation ของสผเองนะผมมองว่าวันนี้ valuation ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้แพงนะครับเทรดก็ยังเทรดกันต่ำกว่า book อ่ะราคานี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่สผไม่ได้ขาดทุนนะฮะถึงแม้ว่าราคาน้ำมันลงแต่ว่าสผเนี่ยกำไรยังดีอยู่ปีที่แล้วก็กำไร อยู่ระดับที่ค่อนข้างดีนะครับปีนี้เนี่ยถ้ามองราคาน้ำมันจากต้นปีมาจนถึงวันนี้อาจจะ drop ลงไปสักประมาณสัก ห้าเหรียญหกเหรียญนะครับซึ่งก็ไม่ถือว่ายังไม่ได้เยอะนะถือว่ายังไม่ได้เยอะซึ่งจริงๆถ้าน้ำมันลงไปสักสิบเหรียญอาจจะกระทบสผประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก็ถือว่ายังไม่เยอะสผก็ยังกำไรได้ในในระดับที่ดีอยู่ต่อเนื่องแล้วก็สผเองในปีนี้โดยเฉพาะธุรกิจแก๊สที่มีการผลิตเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาเนี่ยปีนี้มันจะส่งผลเต็มที่ในแหล่งของเอราวัณดังนั้นเนี่ยปริมาณการผลิตเพิ่มขึ้นชัดเจนนะครับราคาแก๊สเนี่ยในอ่าวไทยเนี่ยเป็น pool แก๊สเนี่ยราคาค่อนข้างสูงไม่ไม่ค่อยไม่เหมือนตลาดอื่นๆนะซึ่งตรงนี้ก็ก็จะแสดงถึงว่า สผ.ก็จะมีกำไรที่มั่นคงในปีนี้จาก volume เป็นหลัก ส่วนราคาก็คือส่งส่งในแง่ของแก๊ส ซึ่งพอชั่นของขายการขายแก๊สของปตท.สผ.นี่คือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นรายได้จากมาจากการขายแก๊สนั้นแก๊สจะเป็นตัวหนักนะไม่ใช่ตัวน้ำมันนะครับผมอันนี้ก็ก็มองว่าตัวนี้ราคาตรงนี้ต่ำพีต่ำ book dividend yield ที่ให้เนี่ยก็จะสูงนะประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าดีมากๆ ถ้าถ้ามองภาพของการลงทุนที่เป็น fundamental บนระดับราคาที่ระดับต่ำกว่า price per book นะครับ
โอเคครับก็ เก็งกำไรสั้นๆอย่างที่บอกนะแนวต้านก็จะมีโซนประมาณ หนึ่งร้อยห้าจุดห้า แล้วก็โซนประมาณใกล้ๆหนึ่งร้อยสิบนะสำหรับตัวสผ.ส่วนแนวรับหลักเนี่ยอยู่ที่บริเวณระดับสัก หนึ่งร้อยถึงเก้าสิบเก้า แล้วก็โลด้านล่างคือประมาณเก้าสิบสามก็เอ่อ trading นะครับ trading ในช่วงนี้แล้วกันก็น้ำมันเริ่มดีดตัวขึ้นมาต่อเนื่องตั้งแต่ลงไปแต่ห้าสิบกว่าเหรียญเนี่ยก็ขึ้นมาตอนนี้หกสิบประมาณหกสิบสี่ หกสิบห้าแล้วนะครับก็ trading ในกรอบนะสำหรับตัวสผ.นะครับ